มดดำเผยสาเหตุพิ้งกี้ สาวิกาไม่รับงานวงการบันเทิงมาเป็นแม่ค้าเต็มตัว หลังจากที่พิ้งกี้ สาวิกาคืนสู่อิสรภาพอีกครั้ง เธอนั้นก็ทำทุกอย่างโดยไม่เกี่ยงงานไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้า หรือรีวิวอาหารอย่างการยืนทอดไก่ในปั๊มน้ำมันเธอก็ทำได้หมด และเมื่อไม่นานมานี้ในออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพนางเอกดังอย่าง พิ้งกี้ สาวิกา ประกาศเป็นแม่ค้าเต็มตัวยืนทอดปลาหมึกขายกลางตลาดปลาบางแสน โดยเธอนั้นขายปลาหมึกชุบแป้งทอดพร้อมระบุข้อความว่า คิดถึงกันไหม แวะมาอุดหนุนกันได้เด้อจ้าปลาหมึกทอดเอง แป้งแพ็คเองอาชีพแม่ค้าเต็มตัวแล้วจ้าพิ้งกี้ สาวิกา ล่าสุดทางด้าน มดดำเผยสาเหตุ พิ้งกี้ สาวิกา ไม่รับงานวงการบันเทิงมาเป็นแม่ค้าเต็มตัว โดยได้กล่าวไว้ว่าหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวพิ้งกี้ทำงานเยอะมาก โดยเฉพาะการไลฟ์ในช่องของเธอทุกวันแต่พิ้งกี้ไม่รับงานในวงการเลย เพราะกลัวว่าเรื่องของเธอจะกระทบกับงานและคนอื่น เธอจึงต้องหาอาชีพเสริมทำ ขอบคุณที่มาจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ